โอ้คูเปอร์อยากเล่นไหมน่าเล่นไหม
น่าเล่นนะ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
สนุกเนาะ
สนุกมันช้า
มันช้าเนาะโอเคเพื่อกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เพราะว่าอะไรหรอ
เพราะว่า มันช้าโอ้ โอ้ สวัสดีครับผมชื่อน้องคูเปอร์วันนี้ขึ้นภูเขามาเลยภูเขา
เพื่อมาทำอะไรครับ
มาเล่น roller coaster วันนี้มา roller coaster ค่ะ
โหทางขึ้นน่ากลัวไหม
น่ากลัว
โหสูงมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
เดินไหวไหม
ยังไม่ไหวกลัวตก
อ้าว
กลัวตก
มองไปข้างหน้าลูกมองข้างหน้า
ทำไมเดินงองั้นล่ะลูก แค่ขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วครับ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ
ไม่เหนื่อยหรอครับสูงไหมครับ
สูงครับ
นี่ดูบันไดดิครับโหสูงมากๆเลยนะครับเนี่ย โหสูงมากๆเลยครับ โอ้เดี๋ยวตอนลงต้องลงอย่างเนี้ยลงไหวไหม
น้องไหวอยู่นะ
โอ
ตอนล้งป๊าป๊าเอารถขึ้นมาเลยนะ
นี่เรียกว่าโป่งแยงนะครับโป่งแยง Jungle Coaster นะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่เล่น Jungle Coaster ก่อนนะครับ คนเยอะตลอดเลยนะครับที่ Jungle Coaster เนี่ย ก็ราคาเหรียญละ150 บาท ก็ไปแลกเหรียญมาแล้วก็เดี๋ยวมาต่อแถว ขึ้น roller coaster กันนะครับ
โมมิจะนั่งข้างหลังกับคูเปอร์ได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ก็เป็น roller coaster นะครับ โอ้คูเปอร์อยากเล่นไหมน่าเล่นไหม
น่าเล่นนะ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัว
สนุกเนาะ
สนุกมันช้า
มันช้าเนาะโอเค ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปเลยครับดันเลย ครับผม
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
ดันให้รถวิ่งครับผมเราไม่ดันรถมันจอดเนาะง่ายๆ
อ๋อครับ ก็คือเรา เอามือดันตรงนี้นะครับ เอามือดันตรงนี้ แล้วก็ มันก็จะวิ่งเองนะครับ ก็ตื่นเต้นดีนะ นี่ครับเอามือดันตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งเอง วิวสวยมากเลยนะครับเนี่ย ก็คือถ้าเราปล่อยมือปุ๊บนะครับไอ้ตรงคันโยกเนี่ยมันก็จะทำให้รถหยุดนะครับ ข้อเสียก็คือผมคิดว่ามันก็มีระยะห่างนะครับถ้าเราใกล้กันเกินไปก็อาจจะชนได้เหมือนระบบของมันจะช่วยให้เราแบบว่า ถ้าอยู่ใกล้กันเกินไปมันก็จะหยุดนะครับ พอเรามาใกล้กันเกินไปรู้สึกว่าระบบมันก็จะทำให้รถ ค่อนข้างจะชะลอนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ระบบเหมือนมันจะเป็นอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็คือมันจะพาเราขึ้นไปที่สูงเองนะครับ นี่นะครับตอนนี้ปล่อยมือแล้วครับก็คือระบบมันจะ จูงเราขึ้นไปเองนะครับ ที่นี่เขามีที่พักให้ด้วยนะครับ ก็พักบนดอยเลยนะครับ ใครจะมานะครับมันอยู่แถวแม่ริมนะครับแม่ริมแล้วก็ขึ้นมาทางม่อนแจ่มนะครับ มีร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีของเล่นด้วยนะครับ นี่นะแล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็น zipline นะ zipline ก็ห้อยโหนลงมาตรงนี้ แล้วก็เป็นเดินนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ น่ามาเที่ยวมากๆเลย ครบแล้วนะครับ นี่ก็ครบหนึ่งรอบแล้วครับ โอเคนะครับ150 บาทคุ้มดี แล้วก็ สนุกดีครับ เป็นไงบ้างโลกสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกเหรอ ตื่นเต้นไหม
สนุก ตื่นเต้น
แล้วกรี๊ดไหมคุณว่ากรี๊ดไหม
เมื่อกี้กูก็กรี๊ด
กรี๊ดไหม
กูก็กรี๊ดกูกรี๊ดตลกครับ
กรี๊ดตลก ก็สนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
สนุกเหรอ มันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
มันตื่นเต้นเหรอ มันขึ้นสูงนะ
ใช่ ใช่กูว่าตลกมากๆเลย
เหรอตลกยังไงอ่ะ
ใช่เมื่อกี้กูก็กรี๊ดตลก
กรี๊ดตลกเลยเหรอ
เลย
ไปแล้วนะ
โอ้ โอ้
สนุกไหมลูก
สนุกคุณชอบมัน โอ้ ย โอ้ โอ้ ทำไม
ชอบไหม
อันนี้ไปช้า เดี๋ยวไปช้าหน่อย
อืม
เราไปช้าก่อน แต่เราไปช้า
อืม
อันนี้ไปแล้ว
อืม เล่นต่อไหม
กูชอบ
เล่นต่อไหม
กูชอบ
พอเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่า
ใช่กินข้าวดีกว่า วันนี้กูเปอร์ วันนี้กินข้าวเสร็จแล้วครับ
กินข้าวที่ไหนครับ
ได้ที่ภูเขา
บ้านม่อนม่วน
อ๋อ
บ้านมะม่วงครับ
บ้าน ม่อนม่วนเนาะ
ครับ
หนาวไหมครับ
หนาวอยู่นะ
หนาวเหรอ
แต่ว่าตอนกูเปอร์ไม่หนาวแล้วครับ
ไม่หนาวแล้วเหรอ
ครับ ครับ
<laughs>